โยมเชื่อไหมว่าไม่มีอดตายหรอก รับรองได้ ไม่ต้องขอใครกินนะ บาตรใบเดียวของพระพุทธเจ้านี่ที่เดินไปนะอย่าคิดว่าถนนนี้สะอาดนะ ขี้วัวขี้ควายขี้เยอะแยะหมดและน้ำลายของพวกชาวฮินดูมันชอบถมบนถนนนะ และถ้าจะเป็นชุดแดงๆนี่เป็นสาธุนักบวชฮินดูเขาก็ศรัทธาอาตมามากชอบใส่บาตร ผ่านไปไป ไม่ไม่ใช่ที่ในอุริเวลาไปไหนไปดูดิ เล่าให้ฟังว่า ศาสนกิจเนี่ยถ้าถามอาตมาว่า พระวินัยพระเจ้านี่ แข็งเกินไปไหมไม่แข็งเกินไปพอเหมาะมัชฌิมา แล้วสงเคราะห์ให้เราเนี่ยอยู่ในท่ามกลางที่ไหนก็ได้ อย่างองอาจด้วย บาทใบเดียวนิยมไม่อดตาย อาตมาไม่เคยมีเงินทองแม้แต่สลึงเดียวแต่อาตมาไปได้ทั่วเพราะศรัทธาญาติโยมเขาดูแล เมื่อเขาศรัทธานิยมเขาไม่ให้อดเลยเพราะทุกคนอยากได้บุญ ลืมตาจากสมาธินี่มารอจ่อถวายแถวๆแล้ว ไม่ต้องกลัวหรอก มาจนเป็นโทษ ถ้าไม่รู้จักการพิจารณา การใช้สอย พระสงฆ์ต้องพิจารณาการใช้สอยก่อนขบฉัน เนี่ยโยมนี่ที่ไหนเนี่ยที่ดงคสริสมัยก่อนนี่สมัยอาจารย์มาอยู่พรรษาสมัยก่อนโน่น นั่นไอ้เหลืองๆที่โยมเห็นนั่นน่ะไม่ใช่อือนะ ดาวดาว แล้วนี่เขาไอ้โยมเห็นทัพพีของผู้หญิงคนนี้ไหมนั่นเขาเขาเขาพยายามสะอาดกับอาตมาแล้วนั่นน่ะ คือไปเอาทัพพีซึ่งมันไม่ใช่ช้อนเพราะปกติเขาใช้มือคู่นี้กวาดข้าวลงในบาตรอาตมา และด้วยความเคารพมากภาพอื่นนี่ เนี่ยกลางคืนอาตมาก็ไปนั่งให้ธรรมะอะไรอย่างเนี้ยแล้วโยมก็เห็นว่าที่นั่งเป็นลามะเป็นลูกศิษย์อาตมาอาตมามีมหาอาจารย์เป็นลูกศิษย์ที่ตามหน้าตามหลังอย่างเนี้ยเขาดูแล ตามบ้านหมู่บ้านชาวฮินดูผ่านไปเรื่อยๆวันนี้โยมเห็นไหมว่าชาวบ้านมารอใส่บาตรอาตมาเป็นพันคน แล้ว ที่เห็นนะโยมพวกหนึ่งใส่พวกหนึ่งมาขอ เราจะอยู่กันได้ เราจะอยู่กันได้เพราะอาตมาก็เป็นพวกขอ คือ วันนี้เขาดีใจมากที่อาตมาเนี่ยออกพรรษา เป็นพระสงฆ์องค์แรกที่มาอยู่ภูเขา ที่ซึ่งมันคืออาตมาไปอยู่แล้วในบ้านเมืองเขาเจริญ เขาว่าอย่างนั้น ฝนตกน้ำดีนาดีขึ้นมาที่นี่โจรเยอะ พุทธยาในโยมหกโมงเย็นก็ไม่มาที่นี่หรอก ถูกปล้น รับรองได้ แต่ใส่นาฬิกาดูดีอย่างนี้ใส่อะไรนี่เรียบร้อย เอาไม่ต้องออกมาขอนาฬิกาไม่หมด เรื่องจริงนะเพราะคนยากจนสูงจริงๆ หมู่บ้านเหล่านี้เรียกหมู่บ้านโจรห้าร้อย นั่นคือความหมายในภาษาไทยโจรคำว่าโจรจริงๆคือคนยากจนนะเวลาเข้ามาปล้นทีมามากเป็นร้อยๆจึงนับห้าร้อยไปเลย แล้วเราไม่ต้องไปจำหน้าเขาเลยนะเพราะหน้ามันคล้ายกันหมด เพราะฉะนั้นเวลาไปหาอาตมาในกรุณาปลดทรัพย์ไว้ที่พุทธคยาอย่ากรุณาใส่เข้ามาเด็ดขาดเพราะไม่รับรองความปลอดภัยตัวกับตัวมันอาตมาเองก็แย่เหมือนกัน อาตมาต้องอยู่บนภูเขากลางคืนนะแต่อาตมาอยู่จนชาวบ้านรักนะ แล้วอาตมาต้องไปสวดมนต์เหยียบทุกบ้านเลยพวกฮินดูทั้งนั้นนะไม่มีพุทธนะ แต่เนี่ยศีลธรรมพระศาสนาเพราะที่นี่พระเจ้าบำเพ็ญเพียรหกปีก่อนเป็นพระพุทธเจ้า และอาตมาอยู่ที่เนี่ย บนความร่ำร้อนและ ยาวนานได้เข้าเรื่องอาตมาไปเผยแผ่กันมาก อยู่ได้อย่างไรก็อยู่อย่างเนี้ยเดินไปขอชาวบ้านชาวบ้านมาจองพรุ่งนี้ขอบ้านนี้พรุ่งนี้ขอบ้านนี้ทุกวัน อาตมาถามคนยากจนว่าบ้านดินเล็กๆเคาะไปเรื่อยๆไหม ไม่ไม่ใช่เอาเคาะบ้านในบ้านนี้นี่นี่นี่โยมเห็นในคนนี้ไหม ที่ใส่บาตรเนี่ย นี่เป็นช่างแกะสลัก ดูก็แต่งตัวเห็นไหม แล้วโยมรู้ไหมอะไรที่ใส่อาอาอาตมา ผลไม้ข้างรั้ว เช้าเช้าก็มาอาตมาไปไม่รู้จะเอาอะไรก็สอยผลไม้มาใส่บาตร เพราะเขาไม่เคยใส่บาตร แต่นี่คือวัดนิโครธารามเป็นวัดแห่งที่สองในพระศาสนาที่พระเจ้าพร้อมทั้งพระอรหันตสาวกประทับอยู่ที่นี่ สามสี่สมัยในพรรษาที่สิบห้าอยู่ที่ตลอดอาตมามาค้นคว้าพระไตรปิฎกที่นี่ใกล้พระนครกบิลพัส ที่พระเจ้าสุทโธทนะน้อมถวายพระพุทธเจ้าของเรา ที่นี่มีความหมายธรรมสูงมาก ปัจจุบันที่นี่ยิ่งมาก ฮินดูทั้งนั้นแหละ อาตมาไปอยู่แถบนี้โยมจนชาวบ้านเนี่ยรักมาก ผูกพันจนที่สุดอาตมาต้องกลับไปเยี่ยมพวก เนปาลนิโครธารามตลอดเมื่อก่อนเป็นดินแดนขอสู้พวกก่อการร้ายด้วยอะไรด้วย อาตมาไปนั่งภาวนาที่นี่ชาวบ้านไปเห็นเขาบอกว่าเขาไปลือกันว่า แสงสว่างออกจากตัว สว่างออกมาจากกรดจากตัวสว่างเขาบอกก็ถามว่าไฟฉายมันไม่ใช่มันสว่างออกมาก็เลยไปลือกันว่าอาตมามีวิเศษความวิเศษ เอาอะไรโชคดีไป <laughs> โชคดีก็ทำให้เขาเคารพไป แล้วที่เขามาจากอินเดียภาคเหนือมาก็บอกว่าให้อาตมามองสักหน่อยก็หายไข้แล้ว ที่พูดให้ฟังอย่างนี้อาตมาเดือดร้อนนะ เพราะ ยังไม่ทันเปิดประตูเลยมารอกันเต็มหมดแล้ว เรื่องจริงๆข้อให้ดูแต่ไม่ใช่พูดเด่นที่โยมเห็นนั่งตรงนี้ข้าราชการระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมของรัฐบาลเนปาลพวกระดับข้าราชการผู้ใหญ่ของเขาเนี่ยมาเยี่ยมอาตมากัน อาตมาอยู่ที่โน่นดังนะออกทีวีเรื่อย ทีวีไปถ่ายทำเรื่องอาตมาไปออกกัน เข้าไปเรื่อยๆเนี่ย โยมจะเห็นเนี่ยเขามานั่งภาวนากันอย่างนี้อาตมา สุดท้ายอาตมาไปอยู่ไหนก็เดือดร้อนตรงที่ว่าพยายามไม่อยากพบก็กลายเป็นก็เลยมาทำบุญทำทานกันมากบิณฑบาตอย่างนี้โยมแห่กันอย่างนี้วันสุดท้าย ก็ไปเลยโอเคพอพอไม่ต้อง กลับไปที่เดิมได้ไหมเดี๋ยวไปไกลนี่กี่โมงแล้วเนี่ย <laughs> กี่โมงแล้วเดี๋ยว กี่โมงแล้ว อ่ะมีอะไรมีคำถามไหมดีกว่า อ่ะถามได้โยมถาม เออไอ้นั่นเขาเรียกว่าเป็นเภสัช เภสัชมีเนยเนยใสเนยข้นน้ำผึ้ง น้ำอ้อย น้ำผึ้ง น้ำตาลน้ำอ้อยเนยใสเนยข้นห้าอย่าง แล้วก็มีมาถึงกันว่าเมื่อก่อนมีไปเอาเนื้อเอาปลา เอาเนื้อเอาปลาเอานมนมสดนมเปรี้ยวเข้าไปต้องตัดออก อันพวกนมเปรี้ยวทั้งหลายนี่มันใช้ไม่ได้ มันเป็นเนย ใช้ได้ห้าอย่างนั้นเนี่ยแต่ห้าอย่างนี้โยมรู้ไหมถ้าร่างกายปกติเนี่ยโยมมากินเมื่อไหร่มัน แคลอรี่มันสูง แล้วมันเป็นโทษ มีอยู่พวกหนึ่ง ทางสายอีสานชอบ เมล็ดทานตะวัน นั่งแทะกันใหญ่ ไม่น่าจะกินถั่วที่เราจะหมดเรื่อง มันไม่ใช่หลวงตาบางรูปท่าน เป็นยาของท่าน โยมได้ไม่จะฉันได้เมื่อสงฆ์ต้องรู้ด้วยนะ ต้องบอกสงฆ์นะว่า อาตมาฉันตรงนี้เพราะเป็นยาฉันยอมไหมถ้าสงฆ์กังขาเนี่ยเราฉันไม่ได้ ไม่ใช่ของเล่นๆทุกอย่างแม้เป็นยานี่คีลาเภสัชนิยมบางเรื่องนี่ ถ้าไม่ใช่อยู่ในฐานะที่ควรฉันเนี่ยไม่ใช่ผู้ป่วยอาพาธเนี่ยต้องห้ามฉัน ยกเว้นอาพาธเท่านั้นไม่ใช่ฉันกันไปหมดไม่ใช่ เพราะฉันแล้วมันเป็นโทษโทษที่กล่าวไง ธาตุมันบำรุงขึ้นมาอย่าลืมนะมาพูดรูปพูดแต่รูปดินน้ำลมไฟนะที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย ไม่มีบุคคลเราเขาอ่ะไม่ใช่ เพราะเราแบกธาตุมานั่งกันอยู่ เดี๋ยวก็แตกคืนกลับไป มันเสื่อมมันโทรมมันทรุดมันชรามันเก่าคร่ำเดี๋ยวมันก็ต้องแตกหักใครบ้างอยู่ได้ตรงนี้อยู่ไม่ได้ เรากินธาตุเข้าไปเพื่อบำรุงธาตุ ถ้ามันเกินภาวะ มันย่อยไม่ได้ขึ้นมานานๆไป อำนาจกรรมมันหนึ่ง เดี๋ยวนี้โรคหัวใจสูงกันมาก ตีบตันกันมากแคลอรี่สูงมากใช่ไหมคอเลสเตอรอลสูงมาก และสำคัญคือมะเร็งก็มาก เพราะอาหารเป็นพิษกันมาก อย่าลืมนะว่าอาหารที่ปรุงแต่งผิดเพี้ยนไปเนี่ย ทำให้เรานี่ มีอายุขัยสั้นลง เรากินอาหารปรุงแต่งมากเกินไปนี่สุดท้ายเราจึงแคระแกรนลง พวก ทำไมวิถีบำบัดธรรมชาติจึงต้องพยายามคืนกลับกัน ไม่ว่าเราจะไข้ได้ป่วยอะไรสุดท้ายเราอยากจะหาพืชผักตอนนี้ต้องไปธรรมชาติบำบัดกันแล้วทำไมเราเรียกร้องธรรมชาติบำบัดกันมากเพราะนั่นคือความจริงของความเป็นไปของเราเพราะเราเป็นสัตว์ในธรรมชาติ ความ พัฒนาการเชิงวัตถุสูงขึ้นมานี่เรากลายเป็นบีบเค้นให้เรานี่เล็กลงทุกอย่าง และความคิดความอ่านก็เล็กลงด้วย เพราะเราห่างธรรมะห่างธรรมชาติเมื่อก่อนเราพูดกันรู้เรื่องมากศีลธรรมไม่ได้ต้องสอนกันมากเราเข้าใจบาปบุญคุณโทษกันมากแต่วันนี้ศีลธรรมเราพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องมากเพราะเราห่างไกลธรรมชาติ ใบไม้ใบเดียวทำไมเราเข้าถึงธรรมได้แต่วันนี้เรานั่งร่วงทั้งต้นยังไม่ถึงธรรมะเลย ไปเผาศพกันมามากมายไม่เคยมีมรณานุสติเกิดขึ้นเลยใช่ไหม หมอควรแก่เวลานะ มีอีกไหมมีคำถามไหม อ่าได้ได้โยมได้
หรือว่าเนยข้นเนยใสเนี่ยนะคะ ในปัจจุบันเนี่ย เท่าที่เห็นมาเนี่ยบางวัดจะเป็น เป็นเชดดาร์ชีสที่บางทีใส่กับเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปกวนผสมกับใบบัวบกหรืออะไรเป็นปรมัตถ์ไม่ทราบว่าปัจจุบันถ้าถูกต้องจริงๆที่จะถวายเป็นปานะหรือเป็นปรมัตถ์เนี่ย ควรจะเป็นแบบไหน
คือ เห็นทำกันบ่อย เอาเนยเอาผักกวนมาทำกันเป็นน้ำตาลก้อนน่ะนะ
ใช่
คือสิ่งนี้จริงๆจัดอยู่ใน สัตตสัตตการิก็คือเจ็ดวัน คือถ้าไม่เกลือกกลั้วเป็นน้ำตาลน้ำหวานน้ำอ้อยนี่ ในใส่เนยข้นนี่มีอายุอยู่เจ็ดวัน พระสงฆ์รับแล้วต้อง